ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนทำรูปภาพจาก Ai ในโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะจากแอปพลิเคชันเพียงแค่ สอง แอปเท่านั้นนะครับแอปพลิเคชันตัวแรกจะเป็นแอปพลิเคชัน ChatGPT นะครับแอปพลิเคชันตัวที่ สอง จะเป็น Leonardo Ai นะครับในเวอร์ชันของมือถือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำในคอมพิวเตอร์นะครับสามารถค้นหาเว็บไซต์จากชื่อนี้ได้นะครับจากนั้นเราก็ล็อกอินผ่าน Gmail Google เข้าไปนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตาของ ChatGPT ก่อนนะครับเปิดในส่วนของ ChatGPT ขึ้นมานะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ล็อกอินผ่าน Gmail หรือ Google นะครับ ให้เราทำการล็อกอินก่อนนะ มันจะมีอยู่มุมบนขวานะครับตรงนี้กดเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินผ่าน Gmail หรือ Google ก็ได้ครับ โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของ Leonardo Ai นะครับ ตรงนี้กดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ในส่วนของหน้า Community นะครับมันจะเป็นตัวอย่างหลายๆ คนที่เขาเคยทำไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพหลายๆ คน gen ออกมานะครับ โอเค ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเราโหลดแอปมาใหม่นะ เรายังไม่ได้ล็อกอินนะ ให้เรากดไปที่ get start นะครับตรงนี้ พอเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่ Google นะครับ ตรงนี้ จากนั้นให้เราใส่บัญชี Google ของเรานะ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ สามารถสร้างบัญชีใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ ใครที่จำบัญชี Google ได้ก็ใส่บัญชีเข้าไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่แล้วก็กดถัดไปให้ดูนะครับ ในส่วนนี้ผมทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของการ gen รูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำยังไง เราก็มาที่ Image Gen ตรงนี้ กดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผม gen ไว้ มันก็จะมีในส่วนของ prompt ต่างๆนะครับ สำหรับ หนึ่ง ไอ ดี นะครับ จะสามารถใช้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิต สี่ รูปก็จะใช้ประมาณ ยี่สิบสี่ เครดิต เพราะฉะนั้นเราจะใช้ gen ได้ประมาณน่าจะ สี่ถึงห้า รอบ แล้วเราก็จะได้รอบละ สี่ รูปนะครับ เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ เป็น prompt ภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดเรามีความชำนาญหรือเราแบบใช้ภาษาอังกฤษบ่อยก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยครับ เป็นภาษาอังกฤษเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปที่ ChatGPT นะ ผมจะให้ ChatGPT สร้าง prompt ให้นะครับ ในส่วนนี้นะผมก็จะพิมพ์ว่าสร้าง prompt ให้กระต่ายยืนอยู่บนดวงดาวให้หน่อยนะครับ ให้เราพิมพ์ต่อว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เก่งในส่วนของภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เก่งในส่วนของภาษาอังกฤษก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะผม เราอยากให้background เป็นสีอะไรนะครับ อยากให้คนหรืออยากให้รูปที่เราต้องการเป็นสีอะไรนะครับ เราก็สามารถพิมพ์แล้วก็บอกลงไปในหน้าของ Leonardo Ai ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เก่งนะก็มาพิมพ์ที่ ChatGPT แบบนี้ให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมก็จะใส่ประมาณว่าสร้าง prompt รูปกระต่ายยืนอยู่บนดวงดาว เป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยนะครับ จากนั้นกดที่ลูกศรตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ก็จะมีเหมือนคนพูดกับเรานะครับ แล้วเราก็จะได้สคริปต์อันนี้มานะครับ ก็จะเป็น prompt ที่เราจะต้องคัดลอกไปนะครับ กดค้างไว้แค่ตัวภาษาอังกฤษนะครับ กดคัดลอกไป จากนั้นพับจอลงครับ ไปที่ Leonardo Ai นะครับ แล้วก็มาตรงช่องนี้ กดค้างแล้วก็กดวางครับ เราก็จะได้ prompt มาเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะกด create นะครับตรงนี้ ในส่วนของ Leonardo Ai กำลัง gen ให้เราอยู่นะครับ อันนี้จะใช้ไป ยี่สิบ เครดิตนะครับ เราก็รอไปก่อนนะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ ในส่วนของโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าถ้าเป็นในคอมก็ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว โอเคนะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของรูปกระต่ายที่เหยียบอยู่บนดวงดาวแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ Ai ที่ gen รูปมาให้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็ค่อนข้างจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะ ให้เราไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกขนาดรูปนะ ขนาดรูปใหญ่นะครับ medium แล้วก็ small นะครับ ถ้าเป็นแบบรูปขนาดใหญ่เลย เราจะไม่สามารถตั้งได้ แล้วเราไม่สามารถ gen ทีละรูปได้นะครับ ก็จะ fix มาที่ สี่ รูปนะ ถ้าจะ gen ทีรูปต้องซื้อแบบ Pro นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน หรือสมัครแบบ Pro ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ กดกลับให้กด back กลับนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บรูปนะ เราก็กดเข้ามาแบบนี้นะครับ สามารถกด save ได้นะครับ หรือแคปหน้าจอก็ได้นะครับ ถ้าเราจะแคปหน้าจอให้เรากดเข้าไปในส่วนของตัวรูปภาพนะครับแบบนี้ แล้วเราก็แคปหน้าจอก็จะได้รูปภาพออกมานะครับ จากนั้นเราก็ตัดขอบนิดหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ผมวิดีโอนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ